เมื่อโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐประกาศชัดๆเลยว่าจะแทรกแซงการสู้รบระหว่างไทยและกัมพูชาจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้ สิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด นะครับ อาจารย์ปณิธานวัฒนายากร ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศ วิเคราะห์เอาไว้น่าสนใจครับ อาจารย์โพสต์บอกว่าสหรัฐจะแทรกแซงเราอีก ไทยกัมพูชาเหลือเวลารบกันอีกเท่าไหร่ ข้อแรก ประธานาธิบดีทรัมป์ได้ประกาศแล้วว่าจะแทรกแซงสงครามไทยกัมพูชาในรอบนี้อีก แต่น่าจะทอดเวลาหรือให้โอกาสไทยและกัมพูชา จัดการรบให้จบภายในเวลาที่จำกัดหรืออีกไม่นานนัก เพราะมีเหตุผลหลายประการสำคัญ ทั้งเรื่องหน้าตา คะแนนนิยม ทั้งเรื่องรางวัล เรื่องเศรษฐกิจ ดุลการค้า ดุลอำนาจในภูมิภาค และในโลกด้วยนะครับ ข้อที่สอง ถ้าไทยและกัมพูชายังขัดขืน หรือไม่ยอมยุติการรบตามกำหนด สหรัฐคงจะใช้มาตรการทางภาษี คล้ายๆเดิมเป็นสำคัญ แต่คงจะหนักขึ้น ดูความสำคัญในเรื่องนี้ได้ในบทนำของ ยู เอส National Security Strategy สองพันยี่สิบห้า ฉบับใหม่ที่ลงนามโดยประธานาธิบดีทรัมป์และเผยแพร่เมื่อเดือนที่แล้วได้ครับ แต่สำหรับไทยนั้น สหรัฐอาจจะมีมาตรการกดดันอื่นๆเพิ่มเติม เช่น งดหรือลดการส่งกำลังบำรุงทางการทหาร หรือจำกัดการสนับสนุนการช่วยรบที่ให้กับไทยลง ทหารไทยพึ่งพาสหรัฐและพันธมิตรตะวันตกเป็นหลักกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามโครงสร้างและศักยภาพ หรืออาจจะเปิดโปงข้อมูลใหม่ๆของคนไทยบางคนที่ไปเกี่ยวพันกับขบวนการหรือเรื่องผิดกฎหมายเป็นต้นก็ได้ นอกจากนี้ครับ สหรัฐอาจจะหันไปสนับสนุนกัมพูชาเพิ่มขึ้นในบางรูปแบบ ทั้งนี้เพื่อกดดันไทยและบางชาติเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งไปด้วย ซึ่งความจริงสหรัฐก็เล่นเกมแบบนี้อยู่แล้ว เพราะตัวเองก็ได้ประโยชน์แทบทุกทาง ส่วนกัมพูชาหากยังไม่หยุดรบ สหรัฐคงจะตัดความช่วยเหลือต่างๆที่มีอยู่ลง ลงมือกับแก๊งหรือขบวนการต่างๆให้หนักข้อขึ้น เหมือนกับที่ทำอยู่ในขณะนี้ในแถบลาตินอเมริกาก็ได้ ที่สำคัญ สหรัฐอาจจะเพิ่มการสนับสนุนไทยในการรบอย่างจริงจัง เพื่อช่วยเผด็จศึกและสั่งสอนกัมพูชาและชาติที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง แต่ก็สุ่มเสี่ยงต่อการบานปลาย กลายเป็นสงครามตัวแทนได้นะครับ สุดท้ายแล้วสหรัฐอาจจะพยายามโค่นล้มนายฮุนเซนลงอย่างจริงจัง เพราะก็ชัดเจนแล้วว่าปัญหามาจากคนคนเดียวเป็นสำคัญ แต่จะต้องหาทางสนับสนุนผู้นำคนใหม่ๆ ที่เอื้อประโยชน์กับตนมากกว่านี้ให้เข้ามาแทนที่ให้ได้ ซึ่งก็ไม่ง่ายนัก และชาติอื่นๆ เช่น จีน รัสเซีย คงไม่ยอม และอาจจะสุ่มเสี่ยงที่ทำให้ชาวเขมรแตกออกเป็น ห้าถึงหก กลุ่ม นอกจากเขมรตระกูลฮุนแล้ว อาจจะมีเขมรแดงเดิม เขมรเจ้านาย เขมรสายเวียดนาม เขมรสายอเมริกันตะวันตก เขมรสมรังสี และเขมรเจนซี ที่อาศัยอยู่ในเมืองไทยจำนวนมาก และในที่สุดก็จะเกิดสงครามกลางเมืองกันอีกครับ ข้อที่สาม หากการคาดคะเนข้างต้นมีน้ำหนัก สิ่งที่ไทยควรจะต้องทำก็คือ สามจุดหนึ่ง เร่งระดมสถาปนา